Hello everyone, welcome to สายมิชโชชัย Channel. I am Teacher Supranee Chanajoho or Teacher May, Homeroom Teacher of Grade 6. Today I will teach science about season. เดี๋ยววันนี้นะคะ Teacher จะมาสอนเรื่องการเกิดฤดูกาลต่างๆ นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีเนื้อหาอะไรกันบ้าง Let's go. โอเคค่ะ Today teacher have vocabulary five word. เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีคำศัพท์อะไรกันบ้าง Number one, season season ฤดูกาล Number two, winter winter หนาว Number three, sun sun พระอาทิตย์ Number four, earth earth โลก And number five, moon moon ดวงจันทร์นั่นเองค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า การเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลมีปัจจัยใดบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เอ๊ะ มีนักเรียนคนไหนพอที่จะทราบบ้างหรือเปล่าคะ ถ้ายังไม่ทราบไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย Let's go. ค่ะสำหรับปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเกิดฤดูกาลหรือการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลนะคะ ปัจจัยแรกเลยก็คือ ดวงอาทิตย์ ส่วนปัจจัยต่อมาก็คือแกนโลก และปัจจัยสุดท้ายนะคะก็คือการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของโลกนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูปัจจัยตัวแรกกันเลยนะคะ ปัจจัยตัวแรกที่เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นก็คือ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานความร้อนที่สำคัญที่สุดของโลก ดังนั้นเมื่อโลกได้รับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ จึงทำให้เป็นตัวแปรสำคัญของการเกิดฤดูกาลหรือการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลต่างๆ นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับปัจจัยตัวต่อมาคือแกนโลก แกนโลกเป็นเส้นที่ไม่มีอยู่จริงนะคะ student แต่แกนโลกเป็นเส้นที่สมมุติขึ้นมา เพื่อลากผ่านขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้นั่นเอง ส่วนการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์นะคะ ระนาบของการโคจรนั้นไม่ได้ตั้งฉากนะคะ แต่ว่าแกนโลกจะทำแกนเอียงประมาณ 23.5 องศานั่นเอง ดังนั้นการเกิดฤดูกาลในขณะที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ บริเวณต่างๆ บนพื้นผิวโลกก็จะได้รับพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์หรือดวงอาทิตย์ไม่เท่ากันนะคะ student ซึ่งเราบอกแล้วว่า แกนโลกนั้นสมมุติขึ้นมาเพื่อลากผ่านขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ ดังนั้นเวลาที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ เราก็จะมีทิศทางที่แตกต่างกันในแต่ละมุมโลกนะคะ ค่ะสำหรับภาพนี้นะคะ ภาพนี้จะเป็นการบอกฤดูกาลซึ่งว่าถ้าเกิดซีกโลกไหนก็ตามที่ได้รับพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์หรือจากดวงอาทิตย์ ด้านนั้นด้านที่ได้รับนะคะ ก็จะกลายเป็นฤดูร้อน ส่วนด้านไหนที่ไม่ได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์หรือได้รับเป็นส่วนน้อย ในด้านนั้นก็จะกลายเป็นฤดูหนาว ซึ่ง student นะคะสามารถศึกษาตามภาพที่ teacher ให้ไว้ได้เลย All student นะคะ look at picture เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในตำแหน่งที่ 1 ที่เราเห็นในภาพนั้นจะเป็นฤดูกาลใด เรามาดูกันเลย ในตำแหน่งที่ 1 วันที่ 21 มิถุนายนของทุกปี ซีกโลกเหนือเป็นฤดูร้อน ซีกโลกใต้เป็นฤดูหนาว ซีกโลกเหนือจะมีกลางวันยาวนานกว่ากลางคืน ส่วนซีกโลกใต้จะมีกลางวันสั้นกว่ากลางคืน ต่อมาตำแหน่งที่ 2 เอ๊ะ ตำแหน่งที่ 2 จะเป็นฤดูไหนนะ เราไปดูกันเลย ตำแหน่งที่ 2 วันที่ 23 กันยายนของทุกปี ซีกโลกเหนือเป็นฤดูใบไม้ร่วง ซีกโลกใต้เป็นฤดูใบไม้ผลิ ต่อมาตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่งที่ 3 วันที่ 22 ธันวาคมของทุกปี ซีกโลกเหนือจะเป็นฤดูหนาว ซีกโลกใต้จะเป็นฤดูร้อน ซีกโลกเหนือจะมีกลางวันสั้นกว่ากลางคืน และซีกโลกใต้จะมีกลางวันยาวนานกว่ากลางคืน และตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งที่ 4 ตำแหน่งที่ 4 วันที่ 21 มีนาคมของทุกปี ซีกโลกเหนือจะเป็นฤดูใบไม้ผลิ ซีกโลกใต้จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง และกลางวันเท่ากับกลางคืน เอ๊ะ ทำไมนะ ประเทศไทยจึงมีฤดูฝน แทนที่จะเป็นฤดูใบไม้ร่วง และฤดูใบไม้ผลิ หลายๆ คนสงสัยเหมือน teacher ไหมคะ เดี๋ยว teacher จะพาไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยนะคะ All student นะคะ look at picture ไปพร้อมๆกับ teacher เลย ซึ่งในภาพ teacher ก็จะแบ่งออกเป็นอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ ระหว่างของขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ ซึ่งอันแรกที่ teacher แบ่งนะคะ ก็จะเป็นฤดูร้อน ต่อมาจะเป็นอบอุ่น และข้างบนสุดเลยก็จะมีอากาศหนาว ซึ่งประเทศไทยของเรานะคะ ตั้งอยู่ในบริเวณเขตร้อนนั่นเอง ดังนั้น ประเทศที่อยู่ในแถบของอากาศหนาวและอากาศอุ่นจะมีอยู่ทั้งหมด 4 season นั่นเองค่ะ หรือ 4 season แต่ถ้าเกิดว่าประเทศไทยของเราที่หลายๆ คนสงสัยว่าทำไมมีแค่ 3 season ใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าประเทศไทยตั้งอยู่ในเขตร้อนนั่นเองค่ะ ซึ่งใกล้กับเส้นศูนย์สูตร จึงทำให้ประเทศไทยของเรามีเพียงแค่ 3 ฤดูนั่นก็คือ ฤดูฝน ฤดูหนาว และฤดูร้อนนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับปัจจัยตัวต่อมาที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลไม่น้อยเช่นกัน นั่นก็คือ ลมมรสุมนั่นเองค่ะ ลมมรสุมที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมีอยู่ 2 ตัว ตัวแรกก็คือ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ และลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าในประเทศไทยของเรามีฤดูกาลอะไรอย่างไรกันบ้าง ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนพฤษภาคม ประเทศไทยของเราจะได้รับลมมรสุมใช่ไหมคะ ซึ่งมีอิทธิพลมาจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จึงทำให้เกิดพายุฤดูร้อน เกิดเป็นปะทะกับมวลเย็นที่มาจากประเทศจีน จึงทำให้เกิดเป็นฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ ต่อมานะคะในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ถึงปลายเดือนมิถุนายน ช่วงนี้ประเทศไทยก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และเกิดเป็นฝนฟ้าคะนองเช่นกันนะคะ และสุดท้ายก็คือในช่วงกลางเดือนตุลาคม ถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ช่วงนี้ประเทศไทยจะเป็นฤดูหนาว ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเอง ดังนั้นเมื่อหลาย ๆ คนทราบกันแล้วนะคะ เราก็เตรียมความพร้อม body ร่างกายของเราให้เรียบร้อยว่าในช่วงเดือนไหนฤดูไหนเราควรแต่งกายอย่างไรนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคาบเรียนนี้ โอเค เป็นยังไงได้ความรู้กันบ้างไหมคะ แน่นอนจะต้องได้ความรู้ไม่มากก็น้อยใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้น today teacher have homework นะคะ ให้ all student ไปออกแบบ body ออกแบบยูนิฟอร์มที่เราจะใช้สวมใส่ในฤดูกาลต่างๆ ลงในสมุดของตัวเอง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า See you again next clip. Bye bye.